เอาช่วงบ่ายตอนนี้ ลมเย็นๆมา บรรยากาศก็ครึ้ม ดูแล้วเหมือนฝนจะตกครับ แต่ว่าการทำงานก็ยังคง ดำเนินการอยู่นะ ตอนนี้นะครับเท่าที่มองดู โซน A นะครับตอนนี้รู้สึกว่า นะครับ ทีมแมคโครขุดเนาะขุดหน้าดินชั้นหนึ่งเนี่ยขุดเข้าไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นะฮะเปิดเข้าไปได้ระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ ตรงที่เป็นโพรงลงชั้นใต้ดินนี้ตอนนี้ก็ เบอร์สี่สิบเอ็ด นะแมคโครสีเหลืองเนี่ยกำลังกำลังเจาะอยู่รู้สึกว่าโพรงจะจะปิดไปแล้ว ตอนนี้ความแตกต่างคือพื้นความสูงจะอยู่ประมาณสองเมตรนะครับเห็นไหมฮะจากแมคโครคันเบอร์สามสิบเก้าเนี่ยนะครับ จะอยู่ประมาณ กองปูนเนี่ยจะอยู่ประมาณสองเมตรนะ สองเมตรนะครับแล้วก็ ทีมแมคโคร ตอนนี้กระจายไปอยู่ที่โซน C นะครับโซน C แล้วก็ กำลังไล่จากโซน C นะครับ ไล่ไปที่โซน B ซึ่ง เราจะได้ยินเสียงเครื่องมือหนักเนาะ ดังมาเป็นระยะระยะนั่นก็คือการแยกปูน นะฮะแน่นอนว่าที่นี่นะครับแผ่นปูนเนี่ยนะฮะแต่ละแผ่นหนักเป็นตันๆนะเครื่องมือหนักเนี่ยโอ้โหต้อง ต้องแบบถือว่ามาที่นี่เนี่ยได้ใช้แน่นอน หนักเป็นตันๆแผ่นปูนนะฮะ เอาช่วงนี้มาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหมแต่การทำงานตอนนี้ยัง ยังคงดำเนินการอยู่นะ เบอร์สามเก้าตอนนี้โอ้โหขุดตักครับตอนนี้ ขุดตักขุดตักนะ นะตรงหน้าเบอร์สามเก้าเห็นไหมฮะความพื้นจากพื้นเดิมเนี่ยเข้าไปเนี่ยประมาณสองเมตร นะฮะแต่ว่าการขุดก็ ทยอยขุดนะ แล้วก็มีรถดำเนี่ยวันหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าเที่ยวนะ สามร้อยกว่าเที่ยวนะฮะวันหนึ่ง ในการขนสามร้อยกว่ากว่าสี่ร้อยนะสามร้อยกว่าสามสิบเก้านะเห็นเห็นว่าอย่างนั้น ทยอยตักปูนตักเหล็กออกจะนะฮะ วิ่งวันหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าเที่ยว วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะอ๋อครับผม นะ ติดตามอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับสู้ๆครับจากสุราษฎร์นะครับ ครับตอนนี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะฮะ แต่ว่าการดำเนินงานการทำงานก็ ทีมแมคโคร ขุดเต็มที่ ให้กำลังใจนะครับ คุณ จันสามหกห้านะ ความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ นับจากโซน A นะ คุณแดง ปาริชาตินะครับ เจ้าที่สู้ๆนะครับ เอาสวัสดียามบ่ายครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องในการไลฟ์สดครับ สวัสดีพี่กาเน่นะครับ เนี่ยครับตอนนี้โซน C ก็ ระดมกำลังกันเต็มที่เนาะ ตอนนี้โซน D ก็ถือว่าราบคาบแล้วกองเหล็กเมื่อกี้ที่ กองกันระยงระยางตอนนี้ถือว่าเคลียร์ได้แล้วนะจะพาทุกคนไปดู โซนดี เมื่อสักพักเราจะเห็นเนาะบริเวณที่เจ้าที่กู้ภัยยืนอยู่ ตรงนี้กองเหล็กจะระโยงระยางไปเยอะมาก มามองรอบนี้รู้สึกว่าบางไปเยอะเลยแล้วก็ ตอนนี้นะครับ แมคโฮ เบอร์อะไรเบอร์สิบหกใช่ไหม กำลังตักปูนนะฮะ อ๋อสิบหกนะครับบอกว่าเป็นชื่ออะไรนะเป็นคนกัมพูชาใช่ไหม ตักกำลังตักนะฮะ กำลังเคลียร์นะ แต่ว่ากองเหล็กบางลงเยอะเมื่อกี้กองระยงระยาง สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือ จากหน้าดินเดิมนะฮะลึกลงไปประมาณห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรเนาะ ความลึกนะ การที่ขุดลงไปอีกนะครับเพื่อเปิดนะเพื่อที่จะขุดลงไปให้ถึงชั้นใต้ดินนะครับ ให้ถึงชั้นใต้ดินซึ่งความลึกประมาณสี่เมตร นะครับ เพราะว่า ตอนนี้อีกยี่สิบกว่าร่างนะ ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าอยู่ไหนอีกยี่สิบกว่าคนขออภัย ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าอยู่ไหนนะครับก็ ตอนนี้ก็เร่งเปิดหน้าดินนะครับตรงโซน C และโซน D เจาะลงไปจนถึงชั้นใต้ดินนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ กลับมาอีกรอบค่ะสวัสดีทุกคนอ่าคุณแคทแคทสวัสดีทุกคนนะฮะ คุณ โมรี่ยูนะครับขอบคุณที่มาที่ถ่ายการทำงานให้ดูเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคน และขอขอบคุณช่องพี่มานาที่เป็นอย่างมากค่ะโอ้ครับผม อ่ะขอบคุณครับ อ่ะขอบคุณมากๆที่กดไลค์ให้นะครับ <laughs> คนดูสี่ร้อยคนฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม นี่ครับตอนนี้โซน C โซน C เนี่ยโซน D ตอนนี้ก็ถือว่า อ่า ก็ขุดขุดนะขุดเท่าที่ดูก็คือเจ้าที่เขาขุดแมคโครเนี่ยเขาขุดลงไปนะฮะขุดลงไป นะครับขุดลงไปเรื่อยๆนะเปิดหน้าดิน เป้าหมายคือขุดลงไปให้ถึงชั้นใต้ดินนะครับ